สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มีตัวละครลับโรมาโนเผยเอเกติเก้ไม่ใช่เป้าหมายแรกของหงแดงฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับนักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวฮูโก้เอเกติเก้ก่อนหน้าเนื้อหอมไอทักแฟรงก์เฟิร์ตและได้เปิดฉากสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมไปแล้วแต่นักเตะไม่ใช่เป้าหมายลำดับแรกในตำแหน่งดาวยิงเบอร์เก้าที่หงแดงต้องการเซ็นสัญญาด้วย ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตยังคงเดินเครื่องเสริมทัพอย่างต่อเนื่องโดยหลังจากที่ตัวจิมมี่ฟิมปงแบ็คขวาจอมลุยมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธและฟลอเรนเวียตจอมทัพจากในห้างขายาก็กำลังจะตามมาในอีกไม่นาน ขณะเดียวกันมีการคาดหมายกันว่าหลังปิดดีลเคอร์เกสและเวียตได้สำเร็จแล้วลิเวอร์พูลจะเริ่มเปิดฉากไล่ล่ากองหน้ารายใหม่เข้ามาแทนดาร์วินนูนเยสและดิโก้โจต้าที่ฟอร์มฝืดอย่างหนักและเตรียมที่จะโดนโละออกจากสโมสรล่าสุดนะครับโรมาโนเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลชื่นชอบเอเกติเก้อย่างมากแต่หงแดงก็ไม่รีบร้อนที่จะคว้าดาวยิงชาวฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสอง ปีไปล่าตะข่ายโดยกล่าวว่ามีหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวฮูโก้เอเกติเก้และลิเวอร์พูลเองก็ชื่นชอบผู้เล่นรายนี้เช่นกัน ลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของเอเกติเก้แล้ว แต่ในเวลานี้พวกเขากำลังมุ่งเป้าหมายไปที่การคว้าตัวมิลอสเคอร์เกสและฟลอเรนเวียตซึ่งเป็นสองเป้าหมายสำคัญในการเดินหน้าปิดดีลในเร็วๆนี้ลิเวอร์พูลแม้จะไม่แสดงความสนใจในตัวเอกิติเก้เป็นพิเศษแต่พวกเขาแค่ศึกษาสถานการณ์ของผู้เล่นรวมถึงค่าใช้จ่ายในการดึงตัวเขาไปในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเอกิติเก้เป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลชอบแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเรื่องค่าใช้จ่ายและตัวเลือกอื่นๆที่เหมาะสมกว่าในอนาคต ในซีซั่นที่ผ่านมาเอเกติเก้ยิงได้ สิบห้า ประตูและแอสซิสต์ได้ แปด ครั้งจากการลงเล่น สามสิบสาม นัดในบุนเดสลีกาเยอรมันรวมทั้งยิงได้ สี่ ลูกในศึกยูโรปาลีกอย่างไรก็ตามแฟรงก์เฟิร์ตตั้งค่าตัวไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรในเบื้องต้นและอาจขยับไปเป็น หนึ่งร้อย ล้านยูโรได้ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลต้องคิดหนักในการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะฮะ ด่วนศึกแดงเดือดเขย่าตลาดลิเวอร์พูลเปิดฉากเจรจาโอซิมเฮนตัดหน้าแมนยูล่าดาวยิงฟอร์มพระกาฬ สงครามแดงเดือดนอกสนามลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดศึกแย่งชิงลายเซ็นวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงในวัย ยี่สิบหก ปีสงครามแดงเดือดอุบัติขึ้นแล้วในตลาดการซื้อขายนักเตะ ลิเวอร์พูลภายใต้การกุมทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ตกเป็นข่าวว่าได้เปิดฉากเจรจากับตัวแทนของวิกเตอร์โอซิมเฮนยอดดาวยิงทีมชาติไนจีเรีย เตรียมเปิดศึกชิงลายเซ็นตัดหน้าคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูอย่างเต็มตัว อนาคตของโอซิเมนกับนาโปลีต้นสังกัดที่แท้จริงนั้นจบลงแล้วแม้เขาจะเคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกประวัติศาสตร์แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ทำให้ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับกาลาตาสลายและที่นั่นเองเขาก็ได้ตอกย้ำถึงคุณภาพระดับโลกของเขาด้วยการระเบิดฟอร์มสุดยอดซัดไปถึง สามสิบเจ็ด ประตูในทุกรายการทำให้เขาเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งของยุโรปในทันที แม้ว่าอัลฮิลาสยักษ์ใหญ่จากซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงินค่าฉีกสัญญา หกสิบสาม ล้านปอนด์แต่โอซิมเฮนได้ปฏิเสธโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตอย่างชัดเจนโดยเป้าหมายเดียวของเขาคือการย้ายมาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งนั่นได้เปิดประตูสู่สงครามระหว่างสองยักษ์ใหญ่สีแดง ตามการรายงานจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลระบุว่าหงส์แดงเนี่ยมีการพูดคุยกับตัวแทนโอซิมเฮนแล้ว เพื่อหาความเป็นไปได้ในการดึงตัวเขามาเป็นหัวหอกคนใหม่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตที่ต้องการกองหน้าที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วเข้ามาจบสกอร์ในขณะเดียวกันแมนยูก็ได้เปิดฉากเจรจาเช่นกันและยังคงต้องการตัวเขาอย่างมากแม้เพิ่งจะได้ตัวมาตูดคุนย่ามาก็ตามบทสรุปดีลนี้จึงขึ้นอยู่กับว่าระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูใครจะยื่นข้อเสนอที่มัดใจทั้งนาโปลีและตัวนักเตะได้สำเร็จสมรภูมินี้แฟนบอลห้ามกระพริบตา ด่วนจุดยืนหงส์สั่นคลอนยักษ์ซาอุอัลนาเซอร์เตรียมทุ่มเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ล่าลายเซ็นลุยดิอาซหงแดงจะว่ายังไง ก็เสนอมหาศาลอัลนาเซอร์ทีมดังจากซาอุดิอาระเบียนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่ามากกว่าเจ็ดสิบสองล้านปอนด์หรือราวแปดสิบหกล้านยูโรเพื่อล่าตัวลุยดิอาซ จุดยืนหงไม่ขายของลิเวอร์พูลกำลังจะถูกทดสอบครั้งใหญ่และมีรายงานว่าอัลนาเซอร์สโมสรมหาเศรษฐีจากลีกซาอุดิอาระเบียเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่ามหาศาลกว่าเจ็ดสิบสองล้านปอนด์หรือราว แปดสิบหกล้านยูโรเพื่อกระชากตัวหลุยดิอาซปีกตัวเก่งของทีมไปร่วมทัพแม้หงแดงจะเคยปฏิเสธบาร์เซโลนามาแล้วก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้สื่อชื่อดังอย่างเดอะแอตแลนติกนะฮะและนักข่าวระดับท็อปอย่างพอใจรายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอจากบาร์เซโลนาและไม่ได้มองหาที่จะขายลุยดิอาซในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดูเหมือนว่าพลังเงินจากตะวันออกกลางกำลังจะทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป เมื่อค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเบนเจคอบนักข่าวชื่อดังได้โพสต์ข้อความอัปเดตสถานการณ์นี้โดยระบุชัดเจนว่าอัลนาเซอร์แห่งกรุงริยาดพร้อมที่จะเสนอเงินสูงกว่าแปดสิบห้าล้านยูโรเพื่อคว้าตัวปีกทีมชาติโคลัมเบียแม้จะรับทราบจุดยืนเดิมของลิเวอร์พูลเป็นอย่างดี สถานการณ์นี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นอีกนะครับเมื่ออนาคตของดีอาร์ตเองนั้นก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนักเตะเพิ่งยอมรับอย่างเปิดเผยว่าเอเย่นต์ของเขากำลังพูดคุยกับสโมสรอื่นซึ่งสอดคล้องกับรายงานของเดอะแอตแลนติกที่ระบุว่ามีความคาดหวังน้อยมากที่จะมีการบรรลุข้อตกลงใหม่ สำหรับการต่อสัญญาฉบับปัจจุบันที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่จึงกลายเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการยืนกรานจุดเดิมและรั้งผู้เล่นสำคัญที่ทำไปถึง สิบเจ็ด ประตูในฤดูกาลล่าสุดเอาไว้กับทีมต่อไปหรือการยอมรับข้อเสนอก้อนโตเพื่อทำกำไรจากนักเตะที่จะอายุ ยี่สิบเก้า ปีในเดือนมกราคมปีหน้า และอาจไม่พร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่และนำเงินไปลงทุนกับเป้าหมายอื่น บทสรุปของเรื่องนี้จึงอยู่กับการตัดสินใจของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลว่าจะยืนกรานจุดยืนเดิมให้แข็งแกร่งเหมือนที่เคยทำกับบาร์เซโลนาหรือจะยอมรับข้อเสนอก้อนโตที่ยากที่จะปฏิเสธเพื่อนำเงินไปสร้างทีมยุคใหม่แฟนบอลต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าขายไปนี่ก็ถือว่าได้กำไรนะฮะท่านผู้ชมก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะออกมาอย่างไร สวนกระแสแข้งยุคใหม่จอห์นบาร์นนะครับตำนานผู้ภักดีปฏิเสธชุดขาวอดีตเพื่อนร่วมทีมชี้ยุคนี้ค่าตัวน่าจะทะลุหลัก สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ตำนานผู้ภักดีจอห์นบาร์นนะครับเคยปฏิเสธโอกาสย้ายซบเรอัลมาดริดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เพราะความรักที่มีต่อลิเวอร์พูลท่ามกลางบรรยากาศสุดช็อกของเหล่า The Kop นะครับหลังการย้ายทีมของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนสู่เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้เรื่องราวในอดีตของตำนานผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของสโมสรก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันอีกครั้งเพื่อตอกย้ำถึงคำว่าความภักดีที่หาได้ยากในวงการฟุตบอลในยุคปัจจุบันเขาคนนั้นคือจอห์นบาร์นปีกซ้ายในตำนานผู้เคยกล่าวว่าไม่ต่อราชชุดขาว ล่าสุดกระแสความสุดยอดของจอห์นบาร์นกลับมาร้อนระอุบนโลกโซเชียลอีกครั้งนะครับเมื่อดอนฮัตจินสันอดีตกองกลางลิเวอร์พูลก็ได้โพสต์วิดีโอรวมฟอร์มการเล่นอันน่าทึ่งของอดีตเพื่อนร่วมทีมพร้อมประเมินมูลค่าของเขาในตลาดนักเตะในยุคปัจจุบันอย่างน่าตกตะลึง ลองดูแล้วบอกผมทีว่า เจ บี จอห์นบาร์นจะไม่มีมูลค่าถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในสมัยนี้ฮัตจิสันทวิตข้อความดังกล่าวจุดประเด็นให้แฟนบอลหวนรำลึกถึงความสุดยอดของปีกจากจาเมกาลูกครึ่งอังกฤษผู้มีทั้งความเร็วอังกฤษอันแพรวพราวและสายตาอันเฉียบคมในการทำประตูไม่เพียงแค่ฝีเท้าที่น่าทึ่งแต่หัวใจที่ภักดีของบาร์นก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันโดยเขาเคยเปิดเผยกับ Talk Sport เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าเขาเคยมีโอกาสย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สมัยที่จอห์นทอชักคุมทีมอยู่ เขาทอชักถามผมว่าคุณอยากมาที่เรอัลมาดริดไหมผมตอบว่าผมมีความสุขดีที่ลิเวอร์พูลถ้าคุณมีข้อเสนอที่ได้รับการยอมรับเราก็จะมาคุยกันบานเล่าแต่สถานการณ์กลับเปลี่ยนไปเมื่อทอชัก ต้องการให้เขาบีบให้สโมสรปล่อยตัวซึ่งเป็นสิ่งที่จอห์นบาร์นไม่ต้องการทำอย่างเด็ดขาด ฟังนะชาวสเกลเซอร์ รู้ว่าผมจะไม่มีวันทิ้งคุณผมรักพวกคุณอดีตนักเตะในวัย หกสิบเอ็ด ปีกล่าวทิ้งท้ายถึงความรักที่เขามีต่อสโมสรและแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่เคยเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของจอห์นบาร์นจึงเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจอันทรงคุณค่าในยุคสมัยที่เงินตรามักอยู่เหนือความภักดีและตอกย้ำว่าเหตุใดเขาจึงยังคงเป็นที่รักและเป็นตำนานที่แท้จริงในหัวใจแฟนบอลลิเวอร์พูลตลอดกาล ลิเวอร์พูลเผชิญกับความเสี่ยงดิวเวียต ซอแวลอาจล่มได้แผนสองของหงแดง เงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรใช้งบอย่างไรให้คุ้มค่า ดิวประวัติศาสตร์ยังไม่จบการไล่ล่าฟลอเรนเวียตของลิเวอร์พูล ก็ยังคงดำเนินต่อไป แต่ความเสี่ยงที่อภิมหาดีลนี้จะล่มก็มีเช่นเดียวกัน แม้ข่าวคราวการย้ายทีมของฟลอเรนเวียตมายังลิเวอร์พูลดูเป็นไปในทางที่ดีมากมาโดยตลอดหลายสัปดาห์ แต่ยิ่งดีลยืดเยื้อความกังวลของแฟนบอล The Kop ก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้น โดยมูลค่าที่อาจสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร ซึ่งนั่นจะทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลความเสี่ยงที่การเจรจาจะล่มลงในนาทีสุดท้ายจึงยังคงมีอยู่จนกว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ คำถามคือ โดยเหตุผลใดก็ตามดีลประวัติศาสตร์นี้ หากไม่เกิดขึ้นลิเวอร์พูลจะทำอย่างไรกับงบประมาณมหาศาลก้อนนี้ ทางเลือกที่หนึ่งหาตัวแทนระดับท็อป ในโลกของฟุตบอลนะครับมีผู้เล่น ไม่กี่คนที่มีศักยภาพทัดเทียมกับเวียตและแน่นอนว่าค่าตัวย่อมไม่ธรรมดา ระดับที่เป็นไปไม่ได้จูดเบลลิงแฮมแพงกว่าเยอะเลยไม่ย้ายจามาร์มูเซล่าโคพาเมอร์มาตินโอนุกาดคู่แข่งในลีกไม่มีทางขายให้ ส่วนระดับที่เป็นไปได้และน่าสนใจชาบีซิมอนอาบาเลซิกเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาก่อนเอบริซีเอเซ่จากคริสตัลพาเลซและมอร์แกนโรเจอร์จากแอสตันวิลล่านี่คือเป้าหมายที่เข้าถึงได้มากกว่า ทางเลือกที่สองน่าสนใจสุดพลิกเกมกระจายงบเสริมทัพทั่วแผงอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งคือการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายไปที่ผู้เล่นอย่างซิมอนหรือเอเซ่ซึ่งจะทำให้สโมสรประหยัดเงินไปได้มากมหาศาลและนำงบส่วนเกินนั้นไปเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งอื่นที่ต้องการอย่างเร่งด่วน หงแดงในตัวเจเรมี่เฟมปงมาเสริมเกมรุกฝั่งขวาแล้วแต่งบที่เหลือสามารถนำไปปิดดีลแบ็กซ้ายเร่งเจรจาคว้าตัวมิลาเคอร์เกสจากบอร์นมัธซึ่งเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนผ่าตัดแนวรับแก้ไขปัญหาความไม่แน่นอนของอิบราฮิมาโกนาเต้โจโกเมสและจาเรลคอนซาด้วยการคว้าเซนเตอร์แบ็กฝีเท้าดีเข้ามาเป็นแกนหลักคนใหม่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อต ไม่ว่าดีลของเวียตจะลงเอยอย่างไรการตัดสินใจนี้จะชี้ชะตาทิศทางการสร้างทีมของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแฟนบอลต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าแผนสองของลิเวอร์พูลจะออกมาในรูปแบบใด แมนยูคว้าแชมป์ขายเสื้อที่สนามบินมากที่สุดลิเวอร์พูลได้อันดับที่ห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลายเป็นทีมที่มียอดขายเสื้อสูงสุดในช็อปที่สนามบินอังกฤษเป็นอันดับที่หนึ่งส่วนลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อันดับที่ห้านะฮะโดยแมนยูนะครับมีฤดูกาลที่ย่ำแย่เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเนื่องจากพวกเขาคว้าแชมป์รายการใดๆมาครอบครองไม่ได้เลยและจบอันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนถึงกระนั้นล่าสุดก็มีการเปิดเผยยอดขายเสื้อใน เจ ดี Sport ร้านขายเสื้อกีฬาชื่อดังที่สามสนามบินใหญ่ของอังกฤษประกอบไปด้วยลอนดอน สแตนสเต็ด อีสต์มิดแลนด์รวมถึงแมนเชสเตอร์ปรากฏว่าเสื้อของแมนยูขายดีเป็นอันดับที่หนึ่งส่วนอันดับที่สองแมนซิตี้อันดับที่สามคือเสื้อทีมชาติอังกฤษและอันดับที่สี่คืออาร์เซนอลส่วนอันดับที่ห้าคือลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมาใส่อาดิดาสแล้วนะครับอาจจะมียอดขายเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซันเดอร์แลนด์กำลังพิจารณาดึงเฮนโดกลับพรีเมียร์ลีก ซันเดอร์แลนด์น้องใหม่พรีเมียร์ลีกกำลังพิจารณาการดึงจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้ง โดยมิลเลอร์ครับรายงานว่าอาแจ็กซ์พร้อมที่จะปล่อยตัวแฮนเดอร์สันในวัย สามสิบห้า ปีในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะมีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยที่อยู่ในระดับ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และซันเดอร์แลนด์ซึ่งเป็นอดีตทีมเก่าสมัยเยาวชนของดาวเตะรายนี้นั้นก็พร้อมที่จะดึงเข้ามาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่ ตอนนี้เฮนโดก็พร้อมสำหรับการย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษเพราะรู้ว่าโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษภายใต้การกุมทัพของโทมัสทูเคิลจะยังอยู่ตราบใดที่เขายังเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามนะครับเขาต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาหากย้ายกลับมาเล่นกับซันเดอร์แลนด์จริงๆนะฮะ อาแจกลิวสนยารอสประตูเช็คกำลังพิจารณาย้ายแบบยืมตัวนะครับ วิเตสลาฟยารอสนะครับนายประตูดาวรุ่งของลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ย้ายไปเฝ้าเสาแบบยืมตัวให้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมที่มีจอห์นนี่ไฮติก้าอดีตโค้ชมือขวาหงแดงไปกุมบังเหียนอยู่รวมถึงลิวในฝรั่งเศสอีกด้วย ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งคว้าฮามินปีซี่มาร่วมทีมบวกกับการที่จอร์จี้มามาร์ดาชิวิลีจะย้ายกลับมาหลังจากไปเล่นแบบยืมตัวกับมาเลเซียด้วยทำให้โอกาสของยารอสในทีมชุดใหญ่หงแดงนั้นมีจำกัดทั้งนี้นะครับ The Athletic สื่อชื่อดังรายงานมาว่านายประตูชาวเช็กในวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังผลักดันตัวเองให้ย้ายออกไปเฝ้าเสากับสโมสรอื่นเพื่อการลงเล่นอย่างสม่ำเสมออยู่และเป็นอาแจก และลิวที่แสดงความสนใจมาอย่างชัดเจน สำหรับยารอสนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกและทำงานได้น่าประทับใจมาก หลังต้องลงเฝ้าเสาแทนอลิสงเบเกอร์ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมที่เอาชนะคริสตัลพาเลซได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ต้องเลือกเพื่อนสิกราเฟนแบร์กเชียร์ซาร่าคว้าบัลลงดอร์ รันกราเฟนแบร์กนะครับกองกลางชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลบอกว่าถ้าหากเขาสามารถเลือกนักเตะที่จะคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้มาครอบครองได้เขาจะเลือกโมซาร่าเพื่อนร่วมทีมหงส์แดง ซาร่ามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับทั้งการทำประตูและแอสซิสต์ถือว่าเป็น key man สำคัญพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครอบครองได้สำเร็จเมื่อกราเฟนแบร์กถูกถามถึงนักเตะที่เขาอยากให้ได้บัลลังก์ดอร์เจ้าตัวก็พูดชื่อเพื่อนร่วมทีมออกมานั่นเป็นคำถามที่ยากแต่ผมจะเลือกโมซาร่าเพื่อนร่วมทีมของผมกราเฟนแบร์กกล่าวกับฟุตบอลโซนก็ต้องบอกว่าต่างจากอิบไรมาโกนาเต้นะครับที่เลือกอุสมันเดมเบเล่นั่นเองนะครับเป็นคนคว้าบัลลงดอร์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบมิถุนายนนะครับแฟนๆรอดิวของฟลอเรียนเวียตอีกสักนิดนึงนะฮะน่าจะสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าน่าจะจบกันที่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านยูโรนะครับกับ add-on นะฮะแล้วก็มีข่าวนะครับบอกว่าจะเปิดตัววันที่สิบสามกรกฎาคมซึ่งจะลงเล่นนัดแรกกับลิเวอร์พูลนะครับที่จะอุ่นเครื่องกับเบรซันนอตเอ็นนะครับหลังจากนั้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็มีโอกาสเลยแหละครับที่จะไปทัวร์เอเชียกับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับใครนะฮะที่มีตั๋วนะครับที่ไปชมเกมอุ่นเครื่องลิเวอร์พูลพบกับฮ่องกงเนี่ยได้เจอเวียตแน่นอนนะครับถ้าหากย้ายมานะครับก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะครับส่วนฟลอเรนเวียตนะครับไม่มีคู่แข่งแล้วนะครับเขาอยากย้ายมาลิเวอร์พูลเลยนะครับเหลือแค่ การเจรจาตกลงกันจ่ายเงินเท่านั้นเองนะครับส่วนค่าเหนื่อยก็คือ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับเป็นรองแค่ซาร่าภายในสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นการ ต้องการตัว ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกที่ลิเวอร์พูลตามหาอยู่นะครับส่วนผสมคูตินโญ่แล้วก็บวกกับ เฟอร์มิโน่นะฮะที่ทางสื่อเขาออกมาวิเคราะห์นะครับสไตล์การเล่นเหมือนสองคนนี้รวมอยู่ในร่างเดียวนะครับแล้วก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันกับการชูเสื้อและปิดดีลอย่างเป็นทางการนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ